นี่เป็นบรรยากาศถนนคนเดินเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีของมากมายเลย มีกระเป๋าสานจากหนังอะไร
ค่ะนี่นะคะก็ตอนนี้มีสมุดโน้ตมีของ ต่างๆนะคะก็เป็นภูมิปัญญาบ้างนะคะแล้วก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ นำมาขายได้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบนำออกมาจำหน่ายให้ได้เลือกซื้อกันคือตอนนี้ ค่ะมีร้านยำที่เขาบอกว่าอร่อยมากมาให้ดูกันนะคะ
นี่คือวิธีการทำนะคะ กลิ่นข้าวโพดหอมมาก
169 บาท
กลิ่นข้าวโพดหอมมาก วัดเจดีย์หลวงนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ ก็จะมีผู้คนมากมาย
ท้ายของเราตอนนี้ขอเรียนเชิญที่จะ
เลย มีทั้งฝรั่งแล้วก็ คนไทยนะคะ
ปรับพื้นที่กันได้เลยนะเจ้าเพื่อที่จะ
ก็จะมีอาหาร
ได้ยินเสียงกันสำหรับเรื่องราวของเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นนะเจ้าวันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 4กฤษณรงค์ภูเวียงจันทร์
มีพวกธูปเทียนให้บูชาเยอะมากเลย นะคะก็ กระทงใบตองนะคะ
นายพัฒภพกันทวังและก็
จะเป็นบรรยากาศ อันนี้จะเป็นหินนำโชคนะคะ
เด็กหญิงอาริสาดวงจิตนะเจ้าเด็กชายธนศักดิ์กลัดดวงจิตนี่ก็คือผู้บรรเลงจากทีมของโรงเรียนวัฒโนไทยพายัพและตอนนี้พร้อมแล้วนะเจ้าขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมรับฟังการบรรเลงของเพลง
ก็ stone handmade บรรยากาศ
คุณยายคะที่เขาเรียกว่าอะไรอะคะที่กำลัง แทงโก้ มันเล่นยังไงอะคะ
ก็คงเป็นที่มาของลูกข่างในปัจจุบัน
เขาเรียกว่าลูกข่างโบ อ๋อ ยายขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
มีทั้ง มีเต่า มีลูกข่างโบ ตอนนี้คุณยายเขากำลังจะสาธิตการเล่นเต่า เต่าโบราณ
และนี่นะคะก็เป็นอีกสิ่งประดิษฐ์หนึ่งที่อยู่กับคนไทยมานานแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะแบบช่วยกันรักษาสิ่งดีๆตรงนี้ไว้ให้ลูกให้หลานได้เล่นกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะก็จบ คลิปนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ